เอาละครับวันนี้ ที่เห็นอยู่นี่คือ ตับนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำ ตับทอดกระเทียมนะครับ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการที่จะเตรียม ในการทอดวันนี้เราใช้ตับ สี่ขีดนะครับ สี่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ศูนย์จุดสี่เจ็ดแปด นะครับ นี่นะครับตอนนี้เราหั่นละ เราจะมาดูนะครับว่า จะล้างยังไงไม่ให้ตับมันคาวนี่นี่คือสิ่งที่ ท้าทายนะครับแล้วก็ที่เซียนเขาก็ทำกันเกลือ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับ ตอนนี้นะครับเราเทน้ำส้มสายชู แล้วก็เกลือลงไปนะครับขยำขยำ ขยำขยำนะครับเพื่อที่จะล้างเลือดแล้วก็ดับคาวนะครับ นี่นะครับขยำ จากนั้นนะครับใส่น้ำลงครับ ต้องล้างสักห้าน้ำนะครับ ยังไม่ได้นะครับเนี่ย ล้างอีกสักห้าครั้งนะครับ แป้ง ใช้แป้งมันก็ได้ครับแป้งข้าวโพดแต่วันนี้ผม มีแป้งทอดกรอบที่มันเหลือนะครับผมก็เลยมา ใช้นะครับเพราะว่ามันนานละ ขยำนะครับ นะครับขยำล้างออกอีกครับล้างออกอีกนะครับ จะสังเกตนะครับ นี่จะไม่มีเลือด ที่อยู่ในตับแล้วนะครับตับจะซีด แต่ตอนนี้ก็ต้องล้างอีกสักครั้งสองครั้งนะครับก่อนที่จะเอาไปเข้าเครื่องหมักนะครับนี่นะครับ เริ่มได้แล้วครับเริ่มได้แล้วเนี่ยสวยงามสวยงาม เดี๋ยวมาดูเครื่องเครื่องหมักนะครับสามเกลอ กระเทียมพริกไทย รากผักชีนะครับแต่ผมจะ มีนี่เข้าไปนิดนึงนะครับมีขิง สูตรอาหารจีนนะครับต้องดับคาวนิดนึงครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาโขลกกัน อ่า จะมี ซอสฝาเหลือง มีน้ำมันงานะครับ ก็ มีช่วยอยู่นิดนึงนะฮะ ขย้ำเลยครับขย้ำเลยนะฮะ นี่หมักไว้สักสิบนาทีนะครับสิบนาที ทอดกระเทียมก่อน นี่เราจะทำท็อปปิ้งนะครับก็คือเหมือนเจียวกระเทียมก่อน นะฮะ หอมๆจากนั้นเรา ตับลงทอดนะครับที่หมักไว้นะครับเดี๋ยว มาดูหน้าตากัน ของที่เราหมักไว้นะครับเข้าเครื่องละ ตัวนี้กระเทียมที่เราเจียวนะครับไว้ทำเป็นท็อปปิ้ง นะครับนี่หน้าตาโอ้โหนี่เสร็จแล้วนะครับท็อปปิ้งด้วยหอมเจียวกระเทียมเจียวโอ้กระเทียมเจียวนะครับไม่ใช่หอมเจียว นะครับเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันนะครับนี่นะครับ big big เลยครับ big big เลย เรียบร้อยครับนี่หน้าตานะครับว้าว สองร้อยห้าสิบบาทนะครับจานนี้ อีกจานหนึ่งนะครับ ช่ำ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 